สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ช่างทำงานกันนะคะ ฝนตกเนาะอากาศก็ครึ้มนะคะ วันนี้ก็ฉาบภายนอกกันนะคะ เขามีอะไรกันนะคะ โอ้ป้าแตนกลางร่ม
ผมกำลังพยายามจัดตัวย่ามันหลุดครับ ภาษาอีสานถ้าหลุดคือรุดมือนะ หลุยพุดลงเลย
เห็นไหมเหมือนเราอยู่ชายทะเล
ลุงพันอันนั้นมาตั้งเลยเสียบเอาหู
เออแล้วก็ไม่เป็นไรก็เราปักมาแล้ว
เอาอันนี้สรุปเอาไว้ตรงไหนครับนี่
แล้วแต่มุมกาแฟของท่านผู้ชายเลยค่ะ
อืมกลางร่มกันนะ
เอาไว้หลัง
ร่มมาแล้วเนาะส่งมาถึงตั้งหลายวันแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้เอามากาง
มาตรฐานขาด้านกล้องนี่ครับ ครับไปเลยมาไหนก็ได้ครับย่าง
นี่เราก็ไว้เสียบเพื่อ กันฝนกันฝน
เจ็บตูดเลยอ่ะ เออตูดเย็นเลยอ่ะ รู้สึกว่าตูดเย็นเลย
เดี๋ยวลองลองลองย่างดู
โอ้เอาแบบนั้นเลยบอลุงจิม
เขาสิเอิ้นการทรมาน
ลุงจิมเอาแบบนี้เลย
มาตรฐานนั้นไปไหนก็ลบ
เรียกว่า
ไป
เดี๋ยวหนูดูหน่อย
เออเป็นนี่เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
มีหยังล่ะ
ให้ให้
มีหยังอีกคนจะฟังเลยนะ
ย่างไปเลยย่างไปเลยเออผมปักให้เรียบร้อย
อืมบ่ได้ไปไสบ่ได้บาทนี้
มีสามขาพี่น้องดูนี่
อยู่ข้างมั่งบาทนี้ลุงจิมเซ็ต
เดี๋ยวแม่มาต่อยเอาอีกอันนึง
ภาษาช่องใหญ่มาแล้ว
แม่มาต่อยเอาอีกอันนึงไปเสียบ
ภาษา
คือ
ภาษาไม่กลัวไอ้
คือยางได้
ภาพผู้แก่บ่
มันต้องเข้าตรงกางเกงในมันจะค้างอยู่
มาเอาออกไหม
โอ้ยเนาะ มันเป็นผู้อาวุโสกับมือ
โอ้โอ้โอ้ ไม่ใส่เกงในเด้อ
ท่าน
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ระวังไปสะกิด
โอ้ยลุงจิม เออเล่นโอ้โห เอาลุงจิมเอาอันเล็กเอาอันเล็กลุงจิมเอาอันเล็กบ้าง
เหลืองเลย
มีอะไรนำเสนอ
อ่ะนี่อย่างเนาะ
เป็นพ่อบอกเอามุมกลางไว้แล้ว
โอ้
ถูกไหม
เรียบร้อยกับข้าวนะ
นำเสน นำเสนอมุ้ง
โอ้มุ้งไม่ใช่กลางให้คนนอนนะคะ
ออกไปรอบหน้าให้พี่เมย์
อุ้ยแต่ว่ามันเข้าไปได้แมงแมงเข้าไปได้นั่นน่ะ
กลาง ก็ได้แล้วมันรอดเขาได้เนาะเนี่ยดิเห็นว่ามันค่านั่น
อืม
มันก็เขาได้ละตีนมัน
เราเอามาครอบกับข้าวเราดีไหม
อื
โอเคค่ะร่มมาถึงแล้วนะคะ
ม เออมุ้งแบบนี้นอนดีเด้ นอนคนเดียวเนาะ
ตามซั่ว
สบายเลย
ตามแต่เช้า
ลงคลิปเพียงแค่นี้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
วันนี้เราก็มีทั้งร่มมีทั้งมุ้งนะคะ
อืมแต่ว่ามองนี่ดำหน้าได้นะพี่น้อง
ไว้มองไหน
ลุงอะเหยียบเท้า
มองนี่ดำหน้าได้นะคะ
ลุงจะเอา คือลุงจะเอาหินมาปูหรือเปล่า
เทเอามาเท
เอามาเท
สั่งมา
ถ้าไม่เทหินเดินไม่ได้เวลาฝน
อืม
แล้วมามาเปิดหน้าแบบนี้ยิ่งเละเลยนะถ้าฝนตกอะเพราะว่า
ลุงจะทำนาข้าวคะตรงนี้
สงสัย <laughs> มาปั่นแต่เช้า
ปั่นดินนะคะ
ปั่นแต่เช้า
ตอนนี้นะคะ ที่พัดก็คือจะมีความเป็นร่ม
โอ้ผู้ใดนอนบ่ตื่นแท้ <laughs> หมู่อันเฮ็ดเวียกแล้วเจ้าของนอนยังบ่ตื่นยังกลางมุ้งอยู่นะพี่น้อง นี่ค่ะวันนี้ก็ฉาบปูนกันนะคะ วันนี้คือฉาบด้านนอกนะคะ นี่นะคะ ฉาบปูนนะคะ โอ้ช่างพงปูกระเบื้อง ช่างพงปูกระเบื้องนะคะ แอดชัยก็ฉาบนะคะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะคะ รอบนอกนะคะ นี่นะคะ ฮะ อยู่ในกระเป๋านี่แหละ
หนูหนูจนหนูเตะเลย ลุกจากผ่าข้าวแล้วเตะเลย พอออกมาสิ
บาไม่ได้ครอบบ่
พอมาเตยออกมามาแสดงท่าทางซิว่ามันท่าไหนพี่เมย์ถาม
สิบ
เรากินเอานั่นกินกินกิน
แล้วว่า
บอกได้แต่
อืม
หนูพูดหลาย
ฮ้อนเอาอีกแล้ว หลังจากฝนอ่าเศร้าตกนะคะ พี่น้อง
เอาสูงกว่านั้นหน่อยไหมคะ
เราคงต้องเอากล้องตาม
คือชนเก้าอี้ก็แห้งหมดแล้ว
อีพวกคุณก็เห็นเห็นทุกคนที่นั่งกินข้าวด้วยกันเช้า
ใช่ ใช่เมื่อเช้าเห็น
ไปดูคลิปไปดูคลิป
โอ้
ของไทยบ้านนอกไม่ใช่ของพ่อ
ใคร
พัฒนาได้ไง ก่อนไม่เคยพูดเลยไปดูคลิปไปดูคลิป
ตอนนี้ไปดูคลิปอย่างเดียว
แต่บอกว่าของไทยบ้านนอกแค่ติดลุงจิม
จะได้ ตั้งแต่ได้เครื่องใหม่มาเนี่ยไปดูคลิปไปดูคลิปเลยเนาะ
ของไทยบ้านนอกเขาบอก
ของพี่ไทยมันนอกได้คนเดียว
ครับโกโกไลโชลีลา การตัด
ตัดกระเบื้องบอก
ทำให้ผมดู
โอ้เดี๋ยวหนูหาอะไรไปมั่ว
คน
อ๋อ กระเบื้องพื้นนะคะ
ตอนแรกน่ะมันตีสร้างให้เรา
เดี๋ยวรอบอนุก่อน
เสื้อแล้ว
สีนี้นะคะ กระเบื้องพื้นนะคะเนาะ
พี่เสื้อคุณนะ
ไอ้ เสื้อกระสอบขวดเนาะ
หาความใจหวานก็หมดแล้ว
หนาต้นกันท่าน
ไปดูช่างพงก่อนร้องไห้
พี่เมย์เช็ดน้ำตาให้ด้วย
ลุงก็ฉาบปูนนะคะ ก็มีช่างพงคนเดียวนะคะปูกระเบื้องนะคะปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะคะ
จะได้ช้างเพิ่มสองขวด เสือก็ไม่เอานะเอาแต่ช้าง
จะโมงเมียจะโมแล้วอยาก